เปิดคลิปวันนี้จะแปลกหน่อยนะฮะ จริงๆผมมาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่อยู่ๆก็ดันมีฝนตกหนัก กว่าจะหยุดก็เกือบ5 โมงเย็น ผมเลยต้องรีบกางรีบเซ็ตของ กลัวว่าถ้าถ่ายไปด้วยกางไปด้วยมันจะค่ำซะก่อน ผมก็เลยมาถ่ายตอนเช้าของอีกวัน เสียดายมาก เพราะวันนี้ผมมาขึ้นบ้านใหม่ด้วย Helinox V-Tarp เต็นท์สีเข้มหลังแรกที่ไม่ใช่ผ้า TC เหมือนหลังอื่นๆที่ผมมี กะใช้มาลุยหน้าฝนเต็มที่ แต่ตอนฝนตกจริงๆกลับกลัวเต็นท์เลอะซะอย่างนั้น นึกแล้วก็ขำ ทริปนี้เป็นทริปฉุกละหุกเหมือนเดิม ไม่ค่อยได้เตรียมอะไรเท่าไหร่ เน้นกินง่ายๆ ทำง่ายๆ ก็มาม่าตั้งแต่เช้าไปเลย ง่ายดี เต็นท์ PU นี่แอบร้อนกว่า TC อยู่เหมือนกันนะ รู้สึกได้เลย กินไปสักพักทนร้อนไม่ไหว เราเลยย้ายออกมานั่งใต้ต้นมะม่วงดีกว่า ติดนิสัยไม่กางทาร์ปมันก็จะลำบากหน่อยๆนะ มาต่อที่มื้อเที่ยงอย่างรวดเร็ว ประเดิมเตาใหม่ อยากได้เจ้านี่มาสักพักแหละ อิวาตานิคาสเซ็ตแก๊สฮอตเพลท ทอดไข่แบบไม่ใช้น้ำมัน ไม่ติดกระทะเลยสักนิดเดียว เราทอดไข่ไว้กินกับยากิโซบะสำเร็จรูป ช่วงหลังเนี้ยสำเร็จรูปบ่อยเพราะมันสะดวกดี จริงๆ คือขี้เกียจนั่นแหละ ไม่แย่ไม่แย่ โอเคอยู่ ง่ายดี อร่อยด้วย เตามันดีด้วยแหละ จริงๆ ตอนนี้มันยังหน้าหนาวอยู่นะ แต่ผมว่ามันจะเป็นหน้าร้อนอยู่แหละ อากาศตอนกลางวันโหดเอาเรื่อง แต่ที่นี่ดีหน่อย มีลมพัดทั้งวัน ขอย้ำว่าทั้งวัน และตอนเย็นที่นี่ชิลมาก ลมมันพัดมาอยู่ตลอด เลยทำให้ที่นี่ไม่ร้อนเท่าไหร่ ลืมบอกเก้าอี้นี่ก็ไอเทมใหม่ ซื้อมาให้เข้ากับเต็นท์ใหม่โดยเฉพาะ สงสัยของ Helinox จะตามมาอีกเรื่อยๆ เหมือนผมกำลังจะย้ายค่ายยังไงไม่รู้ มา เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศของลานนี้กัน ลานนี้ชื่อ TRAKANTA Camping อยู่จังหวัดชลบุรี ลักษณะลานเป็นเนินเขาไม่ใหญ่มาก จุดที่ผมกางอยู่ ผมขอเรียกว่าเนินล่างใกล้ทางเข้าแล้วกัน จุดนี้กางเต็นท์ได้ค่อนข้างเยอะ หญ้าค่อนข้างเรียบ แต่จะโดนแดดเกือบทั้งวัน จุดที่2จะอยู่บนเนิน เลยจุดที่ผมกางขึ้นมาหน่อย ตรงนี้เป็นวิวภูเขาไกลๆ ไม่มีต้นไม้บังเลย ใครชอบวิวชัดๆ มากางตรงนี้ได้ แต่ต้องรีบหน่อย เพราะว่าตรงนี้หลายคนน่าจะเล็งกัน กางได้หลายเต็นท์ แต่จะโดนแดดทั้งวัน กว่าจะร่มนู่น 5 โมงเย็น ลืมบอกบางช่วงที่นี่ลมจะแรงมาก อย่าลืมพกสมอยาวๆมานะ ถัดมาจากเนินบน ฝั่งซ้ายจะเป็นลานต้นมะม่วง ฝั่งขวาจะเป็นเนินแบบโล่งๆ ใครชอบร่มๆ ก็จัดลานต้นมะม่วงได้เลย ใครชอบวิวภูเขา ก็ตรงเนินโล่งนี้แหละ จริงๆ ตรงไกลๆนู่นยังมีที่ให้กางอีกนะ ใครสนใจไปดูในเพจ Facebook ของร้านนี้ได้เลย TRAKANTA Camp จังหวัดชลบุรี สรุปลานนี้ดีมาก ลมพัดตลอดสังเกตได้จากเต็นท์ แถมเดินทางง่ายมาก ถ้าอยู่กรุงเทพขึ้นทางด่วนยาวๆ แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว สงสัยคงได้กลับมากางแถวนี้อีกแน่ แต่ขอผ่านหน้าร้อนไปก่อนนะ ไม่ไหว ร้อนเกิน เหมือนเอาเต็นท์ใหม่มา test ลม test ฝน น่าจะสอบผ่านนะ อุ้ยอุ้ยเหมือนเต็นท์จะปลิว ลมแรงจริงลานเนี้ย อย่าลืมสมอบกและรั้งเชือกเต็นท์ของท่านให้แน่นๆนะครับแต่ตอนเย็นที่นี่ชิลมากจริง ยอมรับเลย เพราะลมนี่แหละทำให้ไม่รู้สึกร้อนเลยวันนี้ไฟ LED ล้วน เหมือนที่เขาบอกยิ่งแคมป์ของยิ่งลดลง พวกของที่สั่งใหม่ยังมาไม่ถึง มื้อเย็นวันนี้กลับไปเมนูไม้ตาย ปิ้งย่างเกาหลีที่คุ้นเคย จริงๆ คือเห่อเตาใหม่แหละ อยากใช้มันทุกมื้อ คิดเมนูไม่ออกก็เลยปิ้งย่างมันซะเลย ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่น้ำมันมันไม่กระเด็นเลย แฟนผมบอกว่าคิดไปเองนั่นแหละ กระเด็นเหมือนเดิม แหม ไม่เห็นต้อง shot feel กันเลย ไฟนี่ก็ item ใหม่ ดูไปดูมาทริปนี้ของใหม่เยอะเหมือนกันแฮะ ช่วงนี้จะติดน้ำองุ่นหน่อยๆ ขอพักน้ำสับปะรดไปก่อน ไอ้น้ำองุ่นเนี่ยกินแป๊บๆก็เซเหมือนกันนะ หรือผมคออ่อนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เวลาของความสุขก็ผ่านไปเร็วเหมือนทุกครั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องออกไปหาความสุขกันบ่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่แคมป์หน้า See you somewhere.
เอาใบนาไปย่าง